เขาไม่ตั้งใจตายนะ
เนาะ
บอกไว้ก่อน เขาอยากประชด แต่ช่วยไม่ทัน
เขาก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายค่ะ
ใส่บาตรใส่ก๋วยเตี๋ยวเขาพอ ใส่พริกให้เขาด้วยนะ
วันที่เสียคือซื้อไปทิ้งไว้ให้เขาแล้วคือเขายังไม่ได้ทาน
ครับ ดวงแบบนี้นะฮะ ต่อให้เล่นๆก็ตาย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Ghost Diary บันทึกสุดท้ายที่คนตายอยากบอกนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็มีแขกรับเชิญจากทางบ้านที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ แล้วเขาก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณเบนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้คุณเบนเนี่ยช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยนะคะว่าตอนนั้นน่ะวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ
ก็คือวันนั้นเอ่อเรามีปากเสียงกันค่ะ นิดหน่อย แล้วก็เขาก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายค่ะ
ทะเลาะกันแล้วก็
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายเลย
วันนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวจะให้เชิญวิญญาณก่อนนะครับ โอเคครับ
พี่โฟกตอนนี้สัมผัสอะไรได้บ้างไหมคะ
ตอนเนี้ยลักษณะที่ผมเห็นก็คือเขาเป็นคนหุ่นประมาณผอมๆตัวเล็กๆแล้วผมแบบผมจะยาวๆหน่อย แต่ไม่ใช่ลากไสนะ
ประมาณแบบผมตรงอะ
แต่ยาวเหมือนเป็นพุ่มๆแล้วปิดลงมา จะถามว่านี่คือตรงกับเขาหรือเปล่า
คือเขาแหละ
โอเคครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตสัมผัสเพื่อสื่อนะครับ ตอนนี้เขามาแล้วนะครับ เขานั่งอยู่ใกล้ๆนี่เลย ข้างๆ นั่งเป็นท่า เขาชอบนั่งท่าขัดสมาธิแล้วก็เหมือนแบบเหมือนความเป็นเด็กอยู่ฮะ ที่แบบว่านั่งเงยหน้าขึ้นมา ตอนนี้เขาใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวนะครับ
ซึ่งเป็นเสื้อที่เขาไปวันนั้นค่ะ
นะครับ เขายังใส่ตัวนั้นอยู่ตอนนี้ต้องบอกตรงว่าเขาพลังอ่อนมากด้วยความที่หนึ่งเขาหมด เขาหมดอายุไขแต่เขายังวนวังวนอยู่ เพราะว่าการที่ หมดอายุไขแต่วิธีการตายเป็นการฆ่าตัวตาย เขาเลยต้องชดใช้กรรมเป็นวังวนอยู่ แต่จริงๆเขาก็ใกล้หมดอายุไขตอนนั้นอยู่แล้วดวงแบบนี้นะฮะต่อให้ เล่นๆก็ตาย คือจะแก้ทำเป็นฆ่าตัวตายเล่นๆเหมือนประชดก็ตาย ซึ่งเขาทำอย่างนั้นแหละ เขาไม่ตั้งใจตายนะ
เนาะ
บอกไว้ก่อน
สาเหตุของการตายอ่ะ คืออะไร
คือเขาอะเตรียมว่าหลายอย่างเขาจะทำยังไงเขาอยากประชด ซึ่งยังเป็นสิ่งที่เสียใจอยู่ทุกวันนี้ เขาอยากประชด แต่ช่วยไม่ทัน
แล้วสาเหตุอะค่ะ
คือเขาเตรียมทั้งยาไว้เขาคิดว่าหลายอย่าง ผูกคอเตรียมกินยา แล้วก็ กรีดข้อมือแต่ตอนเนี้ยภาพที่เห็นคือ สิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้บอกว่าเขาทำเนี่ยเขาตัดใจเลือกแบบไหน
อ๋อ
เพราะมันเหมือนความคิดเขาหยุดตรงนั้น เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจตาย แต่ช่วยเขาไม่ทันมันเหมือนเขาคิดว่าคงไม่ตายหรอกประชด แต่ตาย เรื่องตอนที่เขาตายคือเขามีชีวิตบนโลกแค่ยี่สิบเอ็ดปีเรื่องราวชีวิตก็ไม่ได้เยอะบุญก็ไม่ได้เยอะ แล้วก็ผ่านมาถึงวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย สิบปีแล้ว เพราะงั้นทุกอย่างเลยอ่อนมากการที่เขาจะสื่อกับเราก็ไม่ได้ง่ายด้วยซ้ำไปเขาได้กินยาหรือเปล่า
เขากินพวก ยาแบบ กล่อมหลอนประสาทมาแบบ
ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมมันเลยสับสนว่าเขาตายด้วยอะไรกันแน่เพราะจะบอกว่าร่างกายเขาก็มีรอย
ใช่
มีไหมคะ
เขามีรอย
มีเหรอ
เขาเขาไปทะเลาะวิวาท
ร่างกายเขามีรอย
วัยรุ่นนะคะ ก็เลยมีรอยมีดแบบยาวเลย แล้วก็คือก่อนหน้าเนี้ยเขาก็ ทานยาวันที่ทะเลาะกันเนาะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เขาตายเพราะว่าอะไรกันแน่เพราะเขาทานยาของเขา
ทานยาแหละ
มันมีหลาย
อยู่แล้ว
ใช่ใช่
สาเหตุที่เขาสื่อมา
มันหาสาเหตุใช่ว่ามันซ้อนว่าที่เขาตายเขาตายจากที่ยาหลอนประสาทเกินขนาดหรือว่าตายจากสิ่งที่เขากำลัง
อือฮึ
คิดอยู่ เขาคิดหมดนะที่จะผูกคอตายแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ใช้วิธีนั้นเขาคิดทุกอย่าง แต่เขาไม่ได้ตั้งใจ เขาจะประชด
อืม
แต่ดวงเขาถึงฆาตจริงๆแต่ด้วยความที่เขาถึงฆาตถึงอายุขัยแต่เขาไม่รอ ให้ตายธรรมชาติเขาเลือกวิธีตายแบบนี้ทำให้เป็นกรรมติดตัวครับ
อืมแล้วอย่างนี้อีกนานไหมคะกว่าเขาจะหลุดพ้นนะคะ
เขาเขาเป็นวังวนเราต้องทำให้เขาหลุดพ้น
มันต้องทำยังไงอะคะ
ถามก่อนว่าหลังจากที่ เขาตายที่นั่นเราได้ทำบุญอะไรหรือยัง
ทำ
ทำแล้วใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้เชิญวิญญาณเขาอยู่ที่ไหนวัดอะไร
ค่ะ ตอนนี้กลับไปอยู่กับแม่เขาที่ต่างจังหวัด คือจริง ๆ เขาตาย เขาเสียชีวิตที่กรุงเทพ
ครับ
แต่พอหลังจากที่เสียชีวิตแม่ก็ย้ายบ้านไปอยู่
ทำบุญแล้วทำบุญแล้วเชิญวิญญาณหรือยัง
ต่างจังหวัด เชิญ
เชิญเรียบร้อยใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ยังมีคนไปเช่าอยู่ต่อไหม
ค่ะ ใช่
เหมือนวิญญาณยังติดที่อยู่ด้วยซ้ำไป
เพราะเหมือนเขาเกิดที่นี่อะค่ะ เขาก็เลยเหมือนน่าจะผูกพันกับชุมชนแบบเพื่อนอะไรของเขาอยู่ที่นี่
ใช่ เพราะงั้นทำได้อย่างเดียวก็คือว่าต้องไปอ่าบอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะเขายังอยู่ครับต้องให้ทางบ้านเขาเอากระดูกเขาอะบอกหลวงพ่อว่าให้ทำพิธีบังสกุลแล้วก็เรียกวิญญาณมาอยู่ที่นี่ให้หน่อยเพราะวิญญาณยังติดอยู่ที่เดิม
อันนี้เกี่ยวไหมที่ว่าไปไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเขาฆ่าตัวตาย
ก็ส่วนหนึ่งแต่เราต้องช่วยเขาให้ได้แต่ยังไงเขาก็ต้องรับกรรมเราแค่เหมือนให้หลวงพ่อดึงวิญญาณเขามาอยู่ที่นี่ให้เขาบำเพ็ญอยู่ตรงนั้นได้ยินเสียงธรรมไม่เขาติดอยู่กับที่นี่คือวิธีนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ต้องไปที่บ้านอีกทีหนึ่งไปจุดธูปดอกหนึ่งจุดธูปห้าดอกก่อนจุดธูปห้าดอกบอกเจ้าที่ก่อนว่าขอให้เปิดให้เขาออกมาอย่าไปกันเขาไว้แล้วก็จุดธูปดอกหนึ่งเรียกเขาโดยให้ใช้ของของเขาชิ้นหนึ่งไปด้วยเพราะว่าเราต้องเรียกอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าวิญญาณที่เขาฆ่าตัวตายเขาติดที่อยู่แล้วดูจากเคสนี้แล้วอะที่ผมดูนะเราต้องใช้สิ่งของของรักสิ่งของที่เขาใช้ประจำไปสื่อด้วยไม่งั้นแค่จุดธูปอย่างเดียวก็อาจจะไม่ไม่ได้ออกมาเพราะเขาต้องฆ่าตัวตายวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาตายกี่โมงครับ
ประมาณ สี่โมงกว่า
กลางเออยังเป็นกลางวันอยู่นั่นแหละให้ไปเวลานั้นและจุดธูปเอาของรักของเขาชิ้นหนึ่งของที่เขาใช้ไปจุดดอกหนึ่งบอกถ้าเข้าไม่ได้เขาก็หน้าบ้านเพราะว่าเขาเขามีคนอยู่ไปแล้วอ่ะ
น่าจะเข้าได้ค่ะ เพราะว่า ญาติเขาแหละค่ะที่
โอเคก็บอกว่าขอให้ตามไปอยู่ที่วัดอะไรก็ระบุไปตามมาด้วยกันและของชิ้นนั้นน่ะให้เอาไปด้วยตามไปถึงวัดกระดูกเขานะครับกระดูกเขาให้ตามเสื้อตัวนี้มา
อืม
นี่คือเสื้อของเขาสมมตินะแล้วก็ให้เอาไปที่กระดูกเขาที่วัดต่างจังหวัดอะไรก็ว่าไปนะครับจุดธูปดอกหนึ่งบอกให้เขาไปให้เขาขึ้นรถบอกทุกจังหวะขึ้นรถพอรถจะมีแม่ยานางนะครับแล้วก็พอไปถึงวัดต่างจังหวัดปุ๊บเอากระดูกเข้าวังสกุลบอกหลวงพ่อว่าเนี่ยเชิญวิญญาณเข้ามาเพราะว่ายังมีเหตุการณ์ที่ว่าเขายังไม่ไปไหนไม่หลุดพ้นให้ทำวังสกุลให้หน่อยหลวงพ่อจะรู้เองนะครับและเสื้อตัวนั้นให้เผาเผาตามเข้าไปและเขาจะออกไปได้นะครับ
อืม ค่ะแล้วคุณเบน ไหนๆก็มาแล้วนะคะคุณเบนอยาก ทราบอะไรอยากถามอะไรอยากพูดอะไรไหมคะ
เอ่อเบนอยากรู้แค่ว่าวันนั้นเขา น้อยใจ น้อยใจอะไร หรือว่าเขาคิดมาก่อนหน้านี้แล้วคือน้อยใจเบนมาก่อนหน้านี้แล้วหรอหรือว่าอะไร
เขาเป็นคนที่เอาตรงๆนะทุกวันนี้เขาบอกเขาเสียใจอยู่นะ เพราะเขาเป็นคนที่เหมือนหนึ่งเอาชนะด้วยความเป็นเด็ก เขาเหมือนเขาแพ้เราไม่ได้
ใช่ ใช่
คือเขาชอบพูดเล่นแต่พอก็การทะเลาะกันจริงเพราะเหมือนแบบ เขาเราเขาแพ้เราไม่ได้เราต้องยอมเขา เขาเขายอมเราเพราะเรายอมมาตลอดเราเอาใจเขา มาตลอดพอวันที่เขาผิดเขารู้นะว่าเขาผิดแต่จะทำไมฉันไม่ผิด
ใช่ อืม
นึกออกไหมฮะแต่จริงๆเขารู้เขาผิดแต่ด้วยความที่เป็นฟอร์ม ขี้เล่นของเขา ความเป็นเด็กฉันจะไม่ผิด พอฉันไม่ผิดปุ๊บเธอต้องง้อ คุณแม่ฝากมา
อืม
อ่ะลองลองอ่าน
อ่ะขออนุญาตอ่านนะคะ แม่ฝากถามนะคะว่าน้อยใจอะไรแม่หรือเปล่าที่ทำบุญไปให้ได้รับไหมอยากได้อะไรแม่จะทำบุญไปให้
ค่ะ
เอ่ออโหสิกรรมให้กันและกันแม่อโหสิกรรมให้ ที่ทำบ้านเล็กๆไว้ให้
แล้วก็ หน้าบ้านนะคะจะ
อ๋อทำบ้านเล็กๆไว้ให้หน้าบ้าน
ใช่แม่เขาแม่เขาซื้อบ้านเล็กๆไว้ให้หน้าบ้าน ที่ต่างจังหวัด
อยาก อ๋อ อยากบอกอะไรพ่อกับแม่ไหม มีอะไรที่ยังไม่ทำและอยากทำให้ฝากไปบอกอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ทำอะไรให้ไหมคือทำบุญให้เขา นะครับให้เขาหลุดอย่างที่ผมและทำตามที่ผมบอกก็พอแล้ว ก็จะช่วยระดับหนึ่ง
ค่ะ
ใช้คำว่าระดับหนึ่งนะเพราะ เป็นเวรกรรมยังไงก็ต้องใช้
อืม
แต่จะช่วยให้เขาไม่ทรมานไม่ติดอยู่กับที่ สิบกว่าปีแล้วเราช่วยเขาได้แล้ว นะครับ ใส่บาตรใส่ก๋วยเตี๋ยวเขาพอ
ก๋วยเตี๋ยวแสดงว่าเขาชอบหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวเขาพอ
เพราะปกติเวลาที่เบนไปทำงานตอนเช้าเบนจะซื้อ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไปให้เขา
ครับ
แล้วก็วันที่เสียแหละ
ใส่พริกให้เขาด้วยนะ เพราะเขาอยากกิน
ค่ะ
ใช่ไหมตรงใช่ไหมคะ
รสจัด เพราะเขาบอกขอก๋วยเตี๋ยวรสจัดนะครับ
ใช่
รู้จริง
วันที่เสียคือซื้อไปทิ้งไว้ให้เขาแล้วคือเขายังไม่ได้ทาน
เพราะเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวรสจัดเผ็ดๆใส่ไปให้เขาหน่อยนะครับ
อันนี้สุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้พี่โฟกถาม
ครับ
เขาว่ามีบันทึกสุดท้ายอะไรไหมที่อยากจะบอกคุณเบน
บันทึกสุดท้ายที่เขาอยากบอก ก็คือเขาบอกว่า เขาร้องไห้นะบอกผมรักแม่นะ ผมรักแม่นะ และเขาก็รักทุกคน รวมถึง คุณเบนด้วยแต่เขาไม่พูดชื่อเพราะเขาปากแข็งอ่ะ เหมือนเขาเป็นคนที่แบบไม่ยอมที่จะพูดแบบอะไรที่เพราะเขา
ใช่ไหม
ใช่
กลัวเสียฟอร์ม ถึงตอนนี้เขายังยิ้มอยู่เลยเขาก็ยิ้มร้องไห้ไปยิ้มไปแล้วบอกว่าเขาไม่เคยพูดอะที่จะบอกบอกรักนะเขารักแต่แสดงออกอย่างอื่นเพราะว่า คำที่เขาพูดอะมันเหมือนเสียฟอร์มเพราะว่า เหมือนเขาไม่เคยจะหวานให้อ่ะเหมือน วิธีแสดงออกของเขา
มันแข็งแข็ง
คือ เป็นแสดงความรักทางอื่นมาตลอดที่ไม่ใช่คำพูดอ่ะ ฉันรักเธอนะ แต่ฉันไม่พูดฉันทำอย่างอื่นให้รู้ว่าฉันรักเธอ ฉันเป็นห่วงเธอแต่ไม่มานั่งบอกว่ารักนะเป็นห่วงนะ เขาอยากให้ทุกคนมีความสุข แค่นี้ที่เขาอยากบอกเพราะความที่เขาเป็นเด็กเขาใช้ชีวิตบนโลกมาแค่ยี่สิบเอ็ดปี เขาไม่ได้มีเหตุการณ์หรืออะไรที่มันฝังใจแบบหนักๆ เขารู้สึกผิด เขาบอกเขาย้อนเวลากลับไปได้ เขาก็ไม่อยากทำแบบนี้ เขาไม่คิดว่าเขาไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกครับ
แล้วคุณเบนล่ะคะมีคำพูดสุดท้ายอะไรที่อยากจะบอกเขาไหม
เบนอยากบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง แม่แล้วก็พ่อเขาแล้วก็เบนด้วยอยากให้ อยากให้ต้อมไปอยู่ในที่ที่ที่ดีที่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ เบนจะก็ยังคอยดูแลแม่กับพ่อเขาอยู่
เขาอยากให้คุณเบนเอ่ยอโหสิกรรมให้เขานะ
เบนอโหสิกรรมให้ทุกอย่างที่ต้อมทำ
นี่คือสิ่งที่ทำให้หลุดเลยนะครับ
ต้อมจะได้ไปอยู่ในที่ที่ดีเนาะ
เขาบอกเขาก็โอโหสิทุกอย่างนะอโหสิซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะครับ เขาหมดห่วงแล้วเขาบอกเขาหมดห่วงแล้ว
เออ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเบนเบนจะดูแลตัวเอง
ก็เชื่อว่าเขากับคุณเบนก็คงจะรับรู้ความรู้สึกของกันและกันได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบนมากๆเลยนะคะทาง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รายการ The Ghost Diary นะคะก็
ขอบคุณทางรายการเหมือนกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะคุณเบนสู้ต่อไปนะคะค่ะ ทางรายการเราก็มียันนะคะ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับคุณเบนด้วยนะคะ
อันนี้เป็นยันพระแม่กาลีของทางรายการนะครับอันนี้มอบให้คุณเบนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมูไปเรื่อย Official ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แบบคุณเบนเนี่ย สามารถติดต่อทางทีมงานได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ทางรายการ The Ghost Diary ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เพราะเขาเคยเขาเคยบอกว่า หนูจะกลับบ้านมาได้ก็ต่อเมื่อวันที่เขาตายแล้วเท่านั้น ก็อยากขอโทษพ่อ ทุกๆอย่างที่ที่ผ่านมาแทบจะไม่เคยบอกรักเขาเลยด้วยซ้ำ แต่ว่ารักพ่อรักมากแต่
แต่นี่คือคำขอสุดท้ายของเขา คำบอกสุดท้าย ของคุณพ่อ ที่อยากบอกก็คือ